อยู่ไหม อยู่ไหม สวัสดีครับผมโอ้โห สวัสดีทุกท่านเลยนะครับห่างหายเป็นนานมากๆกับการทำคลิป กันนะโควิดอ่ะไม่ได้ออกตกปลาเลยนะครับคลิปที่จะลงตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ในสถานการณ์ปกติดังนั้นไม่ต้องมาหน้าบ้านนะเจมว่าทำไมไม่กักตัวทำไมไม่อยู่บ้านนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมความสนุกกันในคลิปนี้อยากจะมาบอกว่ารอกเทพในการหลักร้อยมีนะครับนี่ ExsenceDc2017 อยากได้ไหมของแต่งโคตรหล่อนะครับเปิดให้ลุ้นเพียงเบอร์ละ200 บาทหรือจะเป็นนี่ Scorpion DC 2020 นะครับมีให้ลุ้นทุกงวดนะครับเบอร์เหลือน้อยมากๆรีบมาจองกันหรือจะเป็น นี่ AntaresDC 2016 เราก็เปิดให้ หรือจะเป็น ตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวไหนอีกเราเปิดกันเยอะมากๆนะครับนี่อันนี้ใครที่คนอันนี้น้าที่ได้รับงวดที่แล้วก็คือน้าวุฒินะครับได้2ตัวเลย Street 2021 แล้วก็ Street A 2017 แต่งเต็มโอ้โหดวงโคตรดีนะครับก็เนี่ย หลายคนสงสัยว่าได้จริงไหมเนี่ยก็ลองทักไปถามน้าที่ให้เครดิตผมดูนะครับ หรือจะเป็น Antares 2018 ผมก็เปิดนะครับใครอยากได้ไม่ยากเลยนี่ติดตามเฟซนี้ครับเฟซนะเจมส์จิรายุบัวนวลนะครับรีบมาติดตามเลยงวด1 สิงหานี้นะครับ หรือลำโพงมาแชล มีนะ เบอร์ละ100เท่านั้นอยากให้มาลุ้นกันอันนี้เบอร์เหลือเยอะนะครับพร้อมเสียงเพราะๆเลยพอแล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อย
ใช่ไปแคมปิ้งหายห่วงนะครับ
เพราะมากนะครับไม่รู้ได้ยินเหมือนกันนะได้ยินหรือไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะมาดูเพิ่มเติมกันที่เฟซจิรายุบนนวล อยากให้ลุ้นอยากให้โดนแล้วไปชมความสนุกกันในคลิปบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมมา Tatula SV รอบ8เดินหนอนกันวันนี้ ไป ถ่ายคลิปอยู่ ก็ตรงนู้นตรงนี้มันน้ำขังต้องไม่มีน้ำ กัดแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย กัดตอนจมให้บ้าเอ้ย ดูฟองครับนุ่น ยังคุยกันอยู่เลย ไม่ได้เจิกเลยอ่ะให้บ้าเอ้ยเสียสมาธิจริงๆเลยเชียว กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วไม้เดียวไม้เดียวกัดสองรอบจีแน่ เอารูดไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวที่ยืนเราไม่โอเคนะ ว่าจะวัดก็ชนนู่นชนนี่มีเท็กซัสเริ่มกัดดีแล้ว หนอนที่ใช้ก็เป็นหนอนชงนะครับ ปล่อยจมไป อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็น Tatula SV ซ้ายรอบ8แล้วก็คันลาพลาสโนสุดยอดแห่งการส่งเซนนะครับ ตอนนี้ยังมีลมอยู่นะเมื่อกี้ไม้เดียวกัด2ทีเลยอะ แต่เราวัดไม่จังนะครับ นี่จะได้เกือบได้หล่อละ มีฟอง ตามกัดอยู่ กัดไม่โดน โอ้เจ๊กดู ดีมากทาร่าตัวนี้ เดี๋ยวเจอเลาะตรงนี้มา ไม่ ทิ้งยาวเลย ชอบลอกตัวนี้มากครับสะกิดเบาๆก็ไกล กัดครับ มันปึ๊กเลยด้วยความที่คันมันเซนส์ดีนะครับ วิ่งไปดิ เนี่ยฟองขึ้นว่าตัวเล็ก ผมไม่ส่งน้ำแล้วกัน โอ้โหข่าย เนี่ย ขนาดเหยื่อเราตัวเล็กแล้วนะ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ขยับมาหาไม้ใหม่นะครับ ตรงนั้นตัวเล็กกัด มุมประจำอุ๊ยกัดเลยไอ้บ้า ยังไม่จมเลย สายไม่ต้องส่งครับ ดึงย้อนมือไปเลยครับให้ตัวนี้ แต้มแรกมาแบบงงครับ ตีไปดึงลงกัดเป็นกบยางเลยนี่ ตัวดีครับประมาณ2 ขีดนะครับ ตอนยางชงสุดยอดเมื่อกี้กัดแบบงงๆเลยครับตีขึ้นดึงลงกัดเฉย ปลาหรือไม้โอและสายวิ่งนี่ปลาแน่นอนนะครับ สมสวนเลย อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ดีครับ อยู่ดีครับ เรียบร้อย รอบ8อัดไว้นะครับนี่2 ไม้2 ตัว นี่นะครับแต้ม2ผมบอกแล้วมันถึงฤดูกาลแห่งการเดินหนอนกันแล้วนะครับเท็กซัสหน้าหนาวนะครับช่วงนี้ปลามันจะไม่ค่อยขยับตัวไม่ค่อยออกล่านะครับเพราะมันหนาวนี่เท็กซัสหนอนเจิกมันช้าๆโดน2 แต้มสภาพหนอนเราหลังโดนไป2 ตัวครับ อาการหนักครับฉีกหาง เรายังใช้ได้ต่อ ถ้าตัวไม่หลุดไปเราก็จะใช้ต่อนะครับ ตีดีมากครับ Tatula ตัวเนี้ย แต่ก็เปิดเบอร์ให้ลุ้นเหมือนเดิม ผมตั้งแต่ผมได้มาจากเจ้าของเก่าเขาปรับมาแบบผมไม่ต้องหมุนอะไรอีกเลย ตีดีจริงปรับมาดีด้วย เข้ามือสุดๆ บวกกับมันเป็นรอบแปดผมนึกว่ามันเกิดมาเพื่อเดินหนอน ดูนะเจ๊กหน่อยเดียวตึงแล้ว นี่ครับตากล้อง2ตัว ไม่รู้หนอนเรา action ยังออกหรือเปล่านะ เพราะบาดเจ็บสาหัสเหลือเกิน ยิงยาวดีกว่าไป โอ้โหโคตรไกล ตีดีเกินรอบตัวนี้ จะเจ๊กได้ไหมดิต้นไม้เยอะครับ กัดแล้ว กัดไกลยังอ่ะ เดี๋ยว สงสัยยังไงอ่ะเดี๋ยวพัน อันนี้ก็พันโอ้ย ไม่ได้หรอกส่งไม่ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งกัดคายไปก่อน ส่งไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมต้องสั่งปลาคายก่อนนะ ติดต้นไม้ไม่ใช่อะไร มาก่อนเอามาก่อนมานี้ถือว่ายังไม่นับ ปลากัดก็บอกเฮ้ยมึงคายไปก่อนนะกูยังส่งสายไม่ได้ โคตรอินดี้อ้าวหางขาดเรียบร้อยเพราะเราไม่ส่งสายให้มัน นะครับอันนี้ก็ต้องให้หนอนมันพักผ่อนละนี่นะครับขาดไปละ เราก็ต้องให้หนอนน้อยต้องพักนะครับเปิดตัวใหม่นะจ๊ะหนอนยางชง มีกลิ่น หนอนมีกลิ่น ลักษณะคล้ายปลาบิงก็โอ้โห ใช้เบ็ด2 โอนะวันนี้ ผมว่ามันพอดีกับ ตัวหนอนเลย แทบจะไม่มีที่หายใจนะครับ เกี่ยวฟืบ เน้นไม่ส่งยาวนะครับ กัดปุ๊บ1 2 3สวนเลยเพราะว่า ส่งยาวแล้วว่าวตลอด นี่ครับเบ็ดพอดี นี่ตอนคอมเบ็ดอย่างนี้ ไปลุยต่อเหยี่ยวใหม่แล้วเหยี่ยวใหม่แล้วเดี๋ยวผมลองล่องโปรดนี่ก่อน ล่องนี้ทำให้ตื่นเต้นทุกรอบ สมยัง ผมลองค่อยๆเจิกมา ไม้ อุ้ยเห็นการลูกตาอยู่ไหน อาจมากตีเป็นกบยางเลยทีนี้ กัดเหรอ ไม่ใช่ แต่ผมรู้สึกว่าน้ำขุ่นๆนะ เหมือนมีอะไรลงเล่นน้ำปะเนี่ย ช่วงนี้นะครับ อากาศมันหนาวปลาช่อนมันจะไม่ค่อยขยับตัว ดังนั้นเหยื่อเร็วๆเนี่ย หมดสิทธิ์ มันไม่ออกล่านะครับ ตามสไตล์หน้าหนาวเราก็ต้องใช้เหยื่อช้าๆแบบนี้ แต่ผมสังเกตใต้ต้นไม้หลายรอบแล้ว ขอสักหน่อยดิ จิบหลายรอบแล้ว แต่ผมเบื่อต้นไม้แบบนี้มันคอยจะเกาะ ยิงยาวดีกว่างั้น เราจะยิงยาวไปโน่นอีกแล้วนะครับ โอ้โห ล็อกตีโคตรดี ชอบ เงียบเลย นี่แหละ ซุ้มนี้ต้องมีตัว อุ๊ย โอ้ยขาย ปล่อยจมแล้วกัดเลยครับ บ้าเอ้ย ดีนะหางไม่ขาด จัดทรงใหม่อ่ะ โอ้ ท่านผู้ชม ไม่ขาดก็เกือบครับอีกนิดเดียว โอ้ยยังไม่ได้ปลาเลย เมื่อกี้มันกัดผิวน้ำนะครับ น่าจะตัวเล็ก กดเบาๆเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวมันตายฟรี ต้องได้สักตัวก่อน ปล่อยจม เชิก หนึ่ง หนึ่ง สอง ดูครับ รอบ8มันเก็บสายได้ไว ชอบจริงๆ เขี่ยทีเดียวฟืบตึง หนึ่ง หนึ่ง สอง ไม่แน่ ไม้ต่อไปมันอาจจะโดนเราก็ได้ นี่แหละ มุมนี้แหละผมเล็งนานละ กัด ส่งหน่อยสิ ดูฟองหน่อย ผู้ใหญ่อยู่ท่านผู้ชม ฟองค่อนข้างใหญ่แต่สายไม่วิ่งอ่ะ มันย้อนมา แล้วมันก็คาย ไอ้บ้าเอ้ย กัดครับ แต่ตัวเล็กรู้สึกได้เลย มันสนั่นมือเลย น่าจะคายแล้วมั้ง สายไม่วิ่งด้วย ขาดไปแล้วครับหางเนี่ย บัดไปเลย ขาดแล้ว เรียบร้อย นะครับที่บอกว่าหางจะขาดหางจะขาดโดนเรียบร้อย สูญเสียนักรบไป2นายละ ได้ปลา2ตัว โดนไหม ไม่โดน เหมือนจะกัดนะครับ กัดอยู่ลากอยู่ ลากไปไหนอ่ะ โอ้โห สับขนาดนี้แล้วไม่โดน อะไรวะหัวแตกแยะ เดี๋ยวลองพรุ่งนี้หรอก กัดเลย โดนไหมไม่รู้ โอ้ หาเอ้ยไกลนะครับลองย้ายฝั่งนี้ดู วิ่งหรือยังเลยเดี๋ยวเพราะมันกัดใกล้ พอละ วิ่งเยอะเดี๋ยววัดว่าว อ้าวอย่านิ่งดิไปต่อดิ ตายแล้วมั้ง โอ้เข้าป่า ปลาไปไหนโอ้ยอยู่ไหมเนี่ย เข้าป่า เรียบร้อย ไม่น่าส่งนานเลย ขาดดังเป๊ะ ระเบิดที่นี่เลยครับ ฟ้าว ต้องยอมแพ้ครับ ระเบิดไปแล้วเพราะเราไม่มีช็อคนะครับก็ ยอมแพ้ด้วยดีนะวันนี้ได้2แต้ม ก็มา test Tatula ด้วยตีดีมากนะครับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมด้วยได้2แต้มเนี่ยไปแล้วไปลองเดินดูนะเท็กซัสเริ่มกัดแล้วสวัสดีครับ